ไม่มีคำว่าสายหากว่าเรายังได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากว่าเรายังค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากว่าเรายังพึ่งพา ไม่มีคำว่าช้าหากว่าเราลงมือทำ สวัสดีค่ะ Sawittha Roth นะคะ Guten Morgen alle zusammen. Ich bin Sawittha Roth. Heute Wetter sehr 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 gut นะคะ มื้อนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้องจ๋าได้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะคะ สวยงามมาก ก็ได้ดอกไม้ค่ะพี่น้องดอกไม้สิไปใส่แจกันค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ ทุกวันจะมาเก็บดอกไม้ไปใส่แจกันที่บ้านนะคะ เพิ่มสีสันเพิ่มอ่าอ่าสิ่งดีๆ ให้กับบ้านด้วยนะคะ ให้กับตัวเองด้วยนะคะ ดูบรรยากาศสิ บรรยากาศหลักล้านเลยนะคะเนี่ย แมนบ่แมนดูดอกไม้ด้านหลังสิคะ ดูดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ดูสิ ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ อันนี้เก็บดอกอ่าบ่รู้ว่าดอกหยังนะคะ แต่ว่าสวย แต่ว่าฮู้แต่ว่าอันนี้ดอกเป็นดอกผักติ๋วนะคะ ดอกผักติ๋วนะคะนี่ดอกผักติ๋วที่ไปกินกับป่นกับลาบนะมันจะมีรสชาติเปรี้ยวหน่อยนึงอมลอมแซ่บค่ะพี่น้องใบมันไปกินนะคะ แต่ว่านี้มันเป็นดอกแล้วนะคะ อันนี้เก็บสิไปใส่แจกันค่ะพี่น้องจ๋าข้างหลังดอกไม้สวยสวยค่ะพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งโอ้ย อันหมอกลงค่ะพี่น้องจ๋าอ่าตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องตื่นแต่เช้าอยู่อันตั้งแต่ตีห้ากว่าพู้นล่ะค่ะ ตื่นแล้วก็มาอันให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆเสร็จก็เลยออกมา ปั่นจักรยานมาท้ายหมู่บ้านนะคะ สวยมากเลย อ่าอยู่ฝั่งหมู่บ้านเจ้าของกระดอกอันนี้ก็หลายนะคะ อันนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็หลายค่ะพี่น้องสวยมากเลยนะคะ เอาบรรยากาศมาให้กันดูนะคะ แดดกับแดดก็ออกแล้วนะคะ เพราะว่าหกโมงครึ่งแล้วนะคะ แดดออกแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยหนีจากแดดมาหนีจากแดดมาอยู่ฮ่มค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ พามาดูดอกไม้สวยๆนะคะ ให้กำลังใจจะให้กำลังใจตัวเองและให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะคะ ด้วยการชมดอกไม้ไปด้วยนะคะ แมนบ่แมนต้องให้ให้กำลังใจเจ้าของได้จ้า อันเห็นบ่มือมือว่านก่อนพากันซื้อเลขน่ะบ่มีผู้ใดสอนเด้แต่ว่าหั้งซื้อเลขบ่ถูกให้กำลังใจเจ้าของดีดีดอก ให้แบบใด อันเพิ่นซื้อเลขบ่ถูกเพิ่นก็สิบอกว่าโอ้งวดนี้สุยเนาะงวดหน้าเอาใหม่ว่าซั่นเดะเพิ่นว่าให้กำลังใจเจ้าของเป็นเป็นแต่บัดนี้พอเรามาเฮ็ดเฮ็ดสิ่งดีๆ ที่จะเฮ็ดให้เจ้าของมีรายได้ตลอดชีวิตน่ะ ผู้ลางคนท้อแท้เดะบัดนี้ ว่าเจ้าของเฮ็ดโดนแล้วยังบ่ยังบ่ได้อยู่ซี้นะ ท้อแท้ค่ะพี่น้อง ต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองนะคะ ให้กำให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็บอกเจ้าของว่า ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำได้ แต่ว่าคันสิเว้าให้สะใจก็คือบอกว่า กูต้องทำได้ กูต้องทำได้ ให้ว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แม่นอีหลีเด้อค่ะ อย่าไปคิดว่าแม่นบ่น้อกูสิได้บ่น้อกูสิสำเร็จบ่น้ออย่าไปว่าค่ะพี่น้อง คันเราคิดแบบนั้นมันก็สิว่าบ่แม่นดอก มึงบ่สำเร็จดอก มึงบ่สำเร็จดอกแม่นบ่ซั้นน่ะ มันก็สิบอกเราจั่งซั้น แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่า ฉันต้องทำได้ กูต้องทำได้ กูต้องสำเร็จ กูต้องทำได้ มันก็สิเฮ็ดได้คือกัน ถูกบ่ถูกคะ อันนี้คือคือเป็นวิธีการให้กำลังใจของตัวเองนะคะ ของของตัวดิฉันเอง จะจะมักบอกเจ้าของว่าจั่งซี้ล่ะบ่ว่าเฮ็ดหยังก็ช่าง อ่าคือกันกับไปสอบอั่น อ่า สอบภาษาเยอรมันอยู่อั่นอยู่เมืองไทยเนาะ สอบภาษาเยอรมันครั้งแรกเนาะที่จะเอาเอา เอาใบใบสอบผ่านน่ะมามาแต่งงานกับอ่ากับแฟนนี่ล่ะจ้า เจ้าของก็บ่ได้เรียนเรียนไสดอกเรียนอยู่ในอั่น YouTube นี่ล่ะจ้าเว้าก็เว้าเรียนใน YouTube ก็ขอบคุณเพิ่นตลอดนะคะบอกว่าขอบคุณนะที่ให้ความรู้นะคะอ่าครูบาอาจารย์ใน YouTube นะคะก็เรียนอยู่ในหั้นแล้วก็ไปสอบ ไปสอบอยู่เกอเธอนะคะก็ผ่านนะคะ ไปสอบครั้งเดียวนะคะ ขนาดบ่ได้อั่น ขนาดบ่ได้อั่นเขียนจดหมายค่ะพี่น้องเขียนจดหมายลืมเขียนจดหมายนะคะเพราะว่าเพราะว่าคิดว่าเจ้าของแล้วแล้วนะพี่น้องบ่ได้เขียนจดหมายซ้ำแต่ว่าบอกเจ้าของว่าคะแนนอื่นต้องดีแล้วก็ต้องผ่านจั่งซี้นะก็ผ่านอีหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่าหมู่อีกคนหนึ่งน่ะอ่า ก่อนจะสอบจะคุยกันเนาะว่าเขาเป็นเป็นไผมามาแต่ไสจั่งซี้นะ เขาก็คุยกับสามีเขานะอุ๊ยฝรั่งป๋อเลยค่ะพี่น้องภาษาเยอรมันป๋อเลยนะคะ แต่พอไปสอบจริง ๆ อ่า เขาบอกว่า ข้อยคือสิเฮ็ดบ่ได้ดอกว่าซั้น ออกจากห้องสอบมาแกก็บอกอีกเดะข้อยคือสิบ่ผ่านดอกข้อยว่าว่าซั้นเพิ่นว่า เอาไปมาแกก็บ่ผ่านอีหลีค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ที่กับความคิดไง แต่ว่าสำสำหรับตัวดิฉันเองจะบอกว่า กูต้องผ่านเว้ย กูต้องผ่านเว้ย จะบอกเจ้าของแบบนี้ค่ะพี่น้อง จะบอกว่ากูต้องผ่าน กูต้องเฮ็ดได้จั่งซี้นะ บัดนี้พออาทิตย์อาทิตย์ต่อมาเราก็โทรไปถามเราก็ผ่านอีหลีค่ะพี่น้อง มันแม่นอีหลีเด้อค่ะ มันอยู่ที่กับความคิดนะคะอยู่ที่ อยู่ที่ความคิดของเราทั้งนั้น พลังแห่งความคิดแม่นอีหลีค่ะพี่น้อง เราคิดดีเราก็ได้ดีเราคิดบวกเราก็ได้แต่เรื่องบวกๆถ้าเกิดว่าเราคิดลบเราก็สิได้แต่สิ่งลบๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง ให้คิดบวกกับตัวเองเยอะๆรักตัวเองเยอะๆ คันเราบ่รักตัวเจ้าของแล้วเราจะแบ่งปันความรักของเราไปให้คนอื่น แบ่งปันบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าขนาดตัวเราเองเรายังไม่รักเลยแม่นบ่แม่น ใช่ค่ะ เราต้องรักตัวเองก่อน เราถึงจะแบ่งปันความรักให้กับคนอื่นได้ คนอื่นเขาถึงจะรับรู้ได้ว่า เออ ใช่ ใช่ แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง แม่นคักๆค่ะบ่เชื่อลองเด้อ ลองคิดดีกับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็คิดบวกกับเจ้าของหลายๆ คิดหลายๆเลย รักตัวเองให้มากๆ จริงๆแล้วความรักนี่เนาะ เราก็มีคนรักเราอยู่ใช่ไหม เหมือนกับเหมือนกับสามีรักเรา หรือกับเอ่อหรือเมียรักเราอย่างงี้น่ะ ลูกรักเรา แต่ว่าคนอื่นฮักเราก็บ่ส่ำเราฮักเจ้าของเด้พี่น้อง เราต้องรักตัวเองให้มากๆ รู้จักชื่นชมตัวเอง รักตัวเอง บอกตัวเองทุกวันว่าเราดีเราเก่ง แม่นบ่แม่นคะ ต้องตอกย้ำตัวเองนะคะ ต้องตอกย้ำตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ตัวดิฉันเองตื่นเช้ามาจะบอกบอกเจ้าของเสมอว่าฉันต้องทำได้ ฉันต้องดี โอ๊ยวันนี้ฉันสวยอย่างงี้น่ะ จะบอกจั่งซี้ค่ะพี่น้องนะคะ จะบอกตัวเอง โอ้มื้อนี้กูคืองามแท้ว่าจั่งซี้น่ะข้อยว่าจั่งซี้อีหลีพี่น้องไผสิว่าข้อยเป็นบ้าก็ช่าง แต่ว่าข้อยรู้ตัวดีว่าข้อยข้อยเว้า เว้านะคะบัดนี้หมอก็บอกว่าคนที่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นบ้า แสดงว่าไม่บ้าค่ะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่แม่นซั้นน่ะ อันนี้มันก็ถูกอีหลีเด้อค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้ก็คลิปวิดีโอสั้นๆให้เพื่อนๆนะคะ อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังคำว่าท้อมีแต่ลิงเท่านั้นที่ถือแม่นบ่แม่นคะอย่ามองตาลิงถือลูกท้อค่ะดิมิฉะนั้นเฮาเป็นคนเฮาอย่าไปถือนะมัน อย่าไปถือลูกท้อเด็ดขาด เราต้องถือลูกแห่งความสำเร็จ ฉันต้องทำได้ ฉันต้องสำเร็จ ตอกย้ำใส่สมองเจ้าของ ฉันต้องทำได้ ฉันต้องสำเร็จ ฉันต้องมีรายได้ให้ได้ แม่นบ่แม่นคะตอกย้ำเลยค่ะ อย่าไปท้อแท้ อย่าไปสิ้นหวัง อย่าไปหมดกำลังใจ ถ้าใครหมดกำลังใจบอกเลยสวิถาให้กำลังใจคุณ โอเค รักนะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ เราจะมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน เราจะเอากำลังใจดีๆให้แก่กันและกัน เราจะเดินไปข้างหน้า เดินต่อไปอย่างมั่นคง แม่นบ่แม่นคะ อย่าท้อแท้และก็อย่าคิดว่าฉันทำไม่ได้ อย่าคิดว่ามันยาก มันยาก อย่าไปคิด คิดแต่เรื่องง่ายๆ คิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องบวกๆให้กับตัวเอง โอเค เข้าใจนะ อย่าทำอะไรแบบเฉยๆเรื่อยๆ แล้วเราจะไม่มีความสุข แต่ถ้าเราทำทำทุกทำทุกอย่างนั่นแหละเฮ็ดหยังก็ช่าง ถ้าเกิดว่าเราอ่าตั้งเป้าหมายแล้วเรากำหนดระยะเวลานะ เราจะทำงานแบบมีความสุข เราจะทำอ่าคลิปแบบมีความสุขและมีพลังมากเลย แล้วบัดนี้พอเราสำเร็จอีหลี พอเราสำเร็จอีหลีเราจะมีความสุขหลายค่ะพี่น้อง เราจะดีใจสุดๆเลย ไม่เหมือนกับการที่เราทำแบบเฉยๆแบบเรื่อยๆ เออ ฉันทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวฉันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสำเร็จแล้วบัดทีนี้น่ะ ความความสุขเราจะไม่เยอะนะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจไง แม่นบ่แม่นคะ แต่ถ้าเราตั้งใจทำแล้วเราสำเร็จโอ้โหมันโคตรมีความสุขเลย เวลาเราสำเร็จเราจะกระโดดโลดเต้นมีความสุขที่สุดในโลกเลยแม่นบ่แม่นคะ อันนี้ อันนี้ลองลองคิดดูใหม่นะ สำหรับคนที่คิดทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ ได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันจะช้านะสำเร็จมันจะความสำเร็จมันจะมาช้า ยิ่งคนใดที่มีพ่อแม่อยู่นะ บอกได้เลยว่าพ่อแม่รอดูความสำเร็จของลูกอยู่ เราต้องทำความ เราต้องประสบความสำเร็จให้เร็วให้พ่อแม่ได้เห็นอย่าทำให้ อ่าอย่าเฮ็ดให้เพิ่นจากเฮาไปก่อนโดยที่เฮาบ่สำเร็จเหมือนตัวดิฉันเองนะ เหมือนตัวดิฉันเอง ยังไม่ได้สำเร็จให้พ่อแม่ดูเลย พ่อแม่จากไปก่อนแล้วแต่ทุกวันนี้จะทำความสำเร็จให้กับลูกๆให้กับตัวเอง จะไม่ปล่อยความจนไว้ให้กับลูก ถ้าเราสำเร็จเราก็จะมีรายได้อีกกระเป๋าหนึ่ง เป็นค่าขนมนมเนยให้กับลูกๆเราแมนบอแมนคะ เกิดเป็นพ่อแม่คนอย่าส่งต่อความจนไว้ให้ลูก เกิดเป็นพ่อแม่คนอย่าส่งต่อความจนไว้ให้ลูก เกิดเป็นไก่มันยังชน เกิดเป็นคนมันต้องสู้สู้ค่ะพี่น้องรักนะจุ๊บจุ๊บไปแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหน้า ไปแล้วบาย Auf Wiedersehen. Tschüss.